อ่ะ เห็นร้านปลาส้มแล้ว ปลาส้มปลาส้ม ปลาส้มปลาส้มปลาส้ม อันนี้ปลาส้มหรือปลาร้าทอด
ปลาส้มอันนี้ปลาส้มอันนี้ปลาร้า
นี่ปลาร้า ปลาส้มปลาร้า อ่าอ่าเอาปลาร้านี่เอาตัวนี้ ปลานิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า ปลานิล
มันจะมีชิ้นนี้เป็นปลาส้มนะ
อ่าอ่าไม่เป็นไร ปลานิลปลาส้มปลาส้มปลานิล ปลาร้าทอดปลาส้มทอดโอเค ได้แล้วปลาส้ม ปลาส้มปลาส้ม